ราคาแค่ 300,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าได้รถไซส์ใหญ่กว่า HRV ใหญ่กว่า CX-3 นะครับ วันนี้เข้ามาแล้วกับเจ้า MG นะครับผม ใครที่งบไม่เกิน 400,000 นะครับ มาจัดเจ้า MG GS รุ่น 1.5X คันนี้ได้เลยนะครับ โดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอน ผมบอกเลยว่าใครที่ได้มาเห็นการออกแบบ exterior ของคันนี้แล้วนะครับ บอกเลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ เราได้ daytime running light ด้านหน้านะครับผมสองฝั่งเป็นสีขาวจั๊วะเลยนะครับผม กระจังหน้าการออกแบบข้างหน้านะครับ ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับผมดูเท่มากๆนะครับ เหมือน ventilation air ออกมานะครับ เท่ๆแบบนี้ดูเท่ดูดุดันมากๆครับ เราได้ยางของ Maxxis ขอบ 17 เลยนะครับผมแล้วที่สำคัญได้ disc brake หน้าหลังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเบรกอยู่ทุกสถานการณ์แน่นอน นี่ครับผมพามาดูการออกแบบข้างหลังนะครับ มันจะเป็นเว้ามีโค้งมี curve นะครับดูเท่มากๆเลยนะครับดูมีมิติมากๆเลย คันนี้นะครับขับไปที่ไหนก็บอกว่าโดดเด่นแน่นอนนะครับได้ความเท่ในราคาโคตรประหยัดนะครับผมเป็นแบรนด์ MG ของแท้แน่นอนนะครับเป็นรุ่น GS ภายนอกเป็นสีดำเท่ๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับท้ายเราจะได้เป็นระบบไฟฟ้านะครับไม่ต้องสัมผัสอะไรเขาเลยนะครับเปิดเร็วด้วยนะครับผมไม่ต้องรอนานนะครับผมเปิดปิดไฟฟ้าเลยนะครับถ้าจะปิดก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ มีทุกอย่างระบบชัดเจนนะครับมาดูที่สภาพข้างหลังกันเลยนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมนี่ครับเปิดข้างล่างมาดูกันเลยนะครับนี่ฮะทุกอย่างเดิมๆไม่มีริ้วรอยอะไรให้เห็นเลยนะครับ สภาพเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ มาดูที่น็อตยึดฝาด้านหลังเลยนะครับน็อตยึดหลังซ้ายนะครับ ไม่เคยโดนถอดมาแน่นอนนะครับ สวยๆเลยนะครับ ผมตะคงตะเข็บเดิมๆนะครับจากโรงงานแน่นอนมาดูฝั่งขวากันเลย นะฮะไม่มีการถอดมาแน่นอนนะครับ ข้างหลังเดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับ ผมเข้ามานั่งที่ driver seat ของเจ้า MG GS แล้วนะครับ บอกเลยว่าข้างในนะครับไม่เคยใช้งานมาเลยดีกว่าเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับผมปุ่มแป้นทุกอย่างนะครับ ไม่มีการถลอกที่ตัวปุ่มที่ตัวอักษรเลยนะครับ กริบกริบเลยนะครับมันแผงคอนโซลตรงกลางเนี่ยเท่มากๆนะครับ มีปุ่มทุกอย่างเป็น shortcut ออกแบบมาหมดแล้ว เปิดไฟฉุกเฉินตรงนี้ปลดล็อกรถตรงนี้ล็อกรถตรงนี้นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้100%แน่นอนแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ และหน้าจอ touch screen แบบนี้นะครับ ผมมีระบบทุกอย่างพร้อมเลย มีบลูทูธมีทุกอย่างพร้อมนะครับ Wi-Fi Hotspot ทุกอย่างนะครับ ตั้งทรงตั้งเสียงได้หมดเลยนะครับและที่สำคัญคันนี้เนี่ยเลขไมล์แท้ๆที่ 34,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับเนี่ย เลขไมล์วิ่งอย่างน้อยนะครับ ผมซื้อมาจอดแน่ ๆ เลยนะครับ เฉลี่ยต่อปีเพียงแค่ปีละ 5,000 นิด ๆ เองนะครับ เฉลี่ยวิ่งต่อปีไม่ได้ใช้เลยนะครับ คันนี้พวงมาลัยได้ paddle shift ด้วยนะครับ ใครชอบการเปลี่ยนเกียร์ดิบ ๆ นะครับ เราเปลี่ยน paddle shift ตรงนี้ได้เลย มี multi source ตรงนี้พวงมาลัย multi function เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายได้เลยนะครับ ตรงกลางนะครับเกียร์เข้าเกียร์ R ให้ดูกันเลยนะครับ เราได้กล้องถอยหลังกันด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับกล้องเนี่ยมันตามพวงมาลัยด้วยนะครับ สมมติว่าเราหมุนจังหวะขวาเกินไปจังหวะหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ มีลายบอกชัดเจนแดงส้มเหลืองเอ้ย แดงส้มเขียวนะครับ ผมชัดเจนเลยนะครับ เกียร์ก็สวยๆอย่างนี้นะครับ เป็นโครเมียมเงินเงินตัดดำนะครับ มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ ตรงกลางมีเบรกมือไฟฟ้าให้auto brake hold ให้นะครับ แล้วก็จะเปิดท้ายจากตรงนี้ก็ได้นะครับ กดค้างไปเลยนะครับ ก็เปิดท้ายให้เราแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ ผม นี่นะฮะเปิดท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชัดเจนเลยนะครับเรามาดูฟังก์ชันตรงกลางกันต่อนะฮะตรงกลางก็มีไฟให้นะครับสองฝั่งซ้ายขวาครับแล้วก็มีซันรูฟให้ด้วยนะครับนี่ครับตรงนี้พลาสติกยังอยู่เลยนะครับเจ้าของไม่เคยใช้เลยดีกว่านะครับเนี่ยมันมีม่านปิดให้นะครับไม่กลัวร้อนกันแน่นอนนะครับจะเปิดซันรูฟก็หมุนตรงนี้หมุนไปทางซ้ายนะครับซันรูฟเปิดแบบนี้แบบง่าย ๆเลยนะครับผมใช้งานได้ดีแน่นอนมีแสงธรรมชาติเข้ามานะครับถ้าปิดก็แค่นี้เองครับหมุนไปนะครับ สบายๆกันเลยปิดรวดเร็วทันใจนะครับถ้าปิดเสร็จแล้วกลัวร้อนก็เอาม่านปิดอีกทีก็ได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ ระบบดีมากๆครับ สภาพเบาะคันนี้ก็ไม่มีคนนั่งเลยดีกว่านะครับ เหมือนเบาะป้ายแดงออกจากศูนย์เลยนะครับ ดูที่การเดินด้ายนะครับ เนื้อตัวเบาะนะครับ ยังตึงๆเต่งๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีการยุบที่ตัวเบาะให้เห็นเลยนะครับ การออกแบบของเขาก็จะเป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับ ดูผู้ดีครับดูโมเดิร์นมากๆเลยนะครับ เจ้า MG GS คันนี้นะครับ เราได้เบาะไฟฟ้าที่คนขับด้วยนะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ ปรับรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เวลาปรับกระจกข้างนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ไม่ใช่แผงข้างแล้วนะครับ นี่ครับใกล้เคียงกับเราเลยนะครับ ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาได้หมดเลยใช้งานได้100%นะครับ ไฟรถอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับมีสีส้ม สีเขียว สีแดงให้เห็นชัดเจนนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้100%เลยนะครับ ไฟตัดหมอกทุกอย่างนะครับ Speed Indicator Light Indicator ใช้ได้หมด แอร์เย็นเฉียบนะครับ ผมมานั่งที่ห้องผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า MG GS แล้วนะครับ กล้าพูดว่ากว้างมากๆนะครับผมในราคาแค่นี้นะครับ ใหญ่กว่า CX-3 ใหญ่กว่า HRV แน่นอนนะครับ พื้นที่ข้างหลังนะครับ legroom เยอะๆมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็น position การนั่งปกติของคนขับที่ผมนั่งเมื่อกี้เลยนะครับ มีไฟข้างหลังให้ มีแอร์หลังให้สองฝั่งซ้ายขวานะครับ เปิดปิดทั้งหลังได้เลยนะครับ ไม่ต้องง้อคนหน้านะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สภาพเหมือนรถป้ายแดงทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับผม สวยงามมากเพดานสะอาดกิ๊บๆสภาพเบาะข้างหลังนี่พามาดูกันเลย มีISOFIX สองฝั่งเลยนะครับ ซ้ายขวา ใครมีลูกเล็กก็ใส่ได้เลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ สภาพเบาะกิ๊บๆนะครับ ตรงกลางก็นี่นะฮะ มีที่วางแก้วตรงกลางด้วยนะครับ ผม 2 แก้วเลยนะครับ สวยๆนะครับ พามาดูโครงสร้างของรถ MG คันนี้นะครับว่าเคยโดนอุบัติเหตุมาไหมนะครับ เปิดมาดูเลยนะครับ ไม่มีอะไรให้เห็นแบบผิดปกติแน่นอนนะครับ ทุกอย่างเดินตรงเดินเรียบนะครับเป็นอาร์คอยู่ครบมาดูหลังขวากันเลยนะครับ นี่นะฮะเปิดมาเลยนะครับ ไม่มีที่ติเลยดีกว่านะครับ รถเดิมรถป้ายแดงของแท้ แต่คุณจ่ายราคาที่เจ้าของมือหนึ่งรับแรงกระแทกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูฝั่งซ้ายเลย มาดูหลังซ้ายกันเลยนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับ ไม่มีที่ติเลยดีกว่านะครับ เดินตรงเดินเรียบแน่นอนนะครับ เราไม่หลอกกันนะครับ เราไม่เอารถไม่ดีมาขายแน่นอนนะครับ ผมมาดูที่หน้าซ้ายเปิดได้ดูทุกบานนะครับ ซื้อรถนะครับ แถมความจริงใจเท่านั้นนะครับ ไม่มีการหลอกกันนะครับ พามาดูสภาพใต้ฝากระโปรงกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ สวยๆกิ๊บๆเดิมๆนะครับไม่มีสวยกว่านี้แล้วซื้อมาจอดของแท้นะครับ คานนงคานหน้าเห็นไหมครับมันอาร์คเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนเลยนะครับ น็อตทุกน็อตนะครับผมไม่เคยโดนไขมานะครับน็อตที่ฝากระโปรงดูกันเลย ไม่หลอกกันนะครับ ไม่มีการโดนไขมาแน่นอนนะครับผมแล้วก็ กระโปรงหน้านะครับเดิมๆนะครับ QC อยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับตะเข็บเดิมแน่นอนนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมๆมาดูด้านขวากันเลยนะครับเม็ดอาร์คน็อตนะครับไม่เคยโดนไขมาแน่นอนนะครับน็อตนงน็อตในครับทุกอย่างทุกซอกทุกมุมนะครับ เดิมหมดนะครับ เราเปิดโปรงให้ดูคันนี้นะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าเป็นรถที่ซื้อมาจอดของแท้นะครับ เป็นรถปี 2019 เลขไมล์30,000 กว่ากิโลเองนะครับ เฉลี่ยต่อปีวิ่ง 5,000 กว่ากิโล สรุปกันนะครับ เจ้า MG GS รุ่น 1.5X คันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละประมาณ 5,000 ปลายๆ เท่านั้นเองนะครับ ก็รับรถคันนี้กลับบ้านได้เลยนะครับ ใครสนใจซื้อสดนะครับ ไม่ต้องเสีย VAT 7%ด้วยนะครับ ราคาตกมาจากป้ายแดงประมาณ 700,000 เลยนะครับผมวันนี้ผมตั้งราคาเอาไว้เลยนะครับ ถูกมากๆนะฮะ 319,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้สีดำสวยๆ แบบนี้ โครงสร้างเดิมทั้งคันหน้าหลังข้างนะครับ ทุกอย่างเดิมหมด ไม่ได้วิ่งเลยดีกว่าเจ้าของเก่า มือเดียวนะครับ ซื้อมาจอดของแท้เลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปนะครับ ผมกล้าพูดว่าเหมือนรถป้ายแดงของแท้นะครับ ไม่ได้ใช้กันเลยครับ คุณ happy แน่นอนกับสภาพรถที่ได้ไปราคานี้สภาพนี้ไม่มีแล้วครับ